ในช่วงนี้นะครับมันมีประเด็นเรื่องดราม่าของผู้ตัดสินครับโดยเฉพาะยิ่งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยมันมีประเด็นในเกมคู่ระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับกับลิเวอร์พูลว่ามันมีการตัดสินแปลกๆไม่เป็นธรรมเหมือนรับงานแต่ว่าก็ไม่ได้มีหลักฐานนะครับว่ามันเป็นอย่างไรฉะนั้นหลังจากนั้นนะครับสิ่งที่ถูกพูดถึงมาก็คือความโปร่งใสของกรรมการในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับว่าเขามีการเอนเอียงหรือเปล่ากับการตัดสินทีมนั้นตัดสินทีมนี้เมื่อเจอทีมที่เขาชอบทีมที่เขาไม่ชอบนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาดูกันดีกว่านะครับมาคุยกันตกลงกรรมการของพรีเมียร์ลีกเนี่ยเขามีทีมโปรดกันหรือไม่แล้วถ้าเกิดว่ามีเนี่ยนะครับทางฝ่ายจัดผู้ตัดสินลงทำการแข่งขันในแต่ละแมตช์เนี่ยเขาจะทำอย่างไรนะครับผมวันนี้ครับเดี๋ยวเดอะนัทจะมาเล่าให้ฟังนะครับแน่นอนนะครับคนดูบอลทุกคนเนี่ยเขาต้องมีทีมโปรดของตัวเองอยู่แล้วนะครับผมอย่าง บางคนก็เชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบางคนก็เชียร์เอซีมิลานบางคนเชียร์ลิเวอร์พูลบางคนเชียร์เรอัลมาดริดเชียร์บาร์เซโลนานะครับหรือว่าชาวไทยอย่างเราเนี่ยก็จะมีทีมที่เชียร์อยู่แล้วนะครับแน่นอนการเชียร์ของแต่ละคนนะครับไม่เหมือนกันนะครับเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีการปิดบังมันเหมือนกันนะครับว่าแต่ละคนเชียร์ทีมอะไรแต่ว่าในยุคใหม่มันก็มีการเปิดเผยแล้วนะครับก็เท่าที่ไปดูนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกนะกรรมการในล็อตนี้นะครับการเชียร์ของแต่ละคนเนี่ยต้องบอกนะครับว่าเขาอ่ะคือคนท้องถิ่นลองนึกในมุมของคนท้องถิ่นนะครับการเชียร์เนี่ยจะค่อนข้างกระจายคุณรู้หรือไม่นะครับว่ากรรมการที่มีรายชื่อตัดสินในพรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้นะครับไม่มีใครเชียร์ทีมระดับลุ้นแชมป์เชียร์ทีมระดับท็อปเลยก็จะมีเพียงแค่ไมเคิลโอลิเวอร์เท่านั้นนะครับที่เป็นแฟนของสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับที่เป็นอันดับ4ของพรีเมียร์ลีกซีซั่นที่แล้วนะครับแต่ว่าแต่หลายคนนะครับก็ไม่ได้มีทีมเชียร์ที่เป็นทีมใหญ่กันนะครับผมอย่างในรายของคนล่าสุดที่เป็นข่าวดังนะครับอย่างไซมอนฮูเปอร์นะครับก็เชียร์ทีมอาร์ทริงแคมนะฮะหรือว่าจะเป็นหลายๆคนเลยนะครับผมที่มีข่าวออกมานะครับผมไม่ว่าจะเป็นอย่างมาร์ตินแอตกินสันนะครับที่เป็นกรรมการคนดังเลยนะครับอย่างไรของมาร์ตินแอตกินสันก็เชียร์ลีดส์ยูไนเต็ดนะครับจะสังเกตได้เลยว่าแต่ละคนนะครับเชียร์ไม่เหมือนกันนะครับอย่างพอลเทียนี่ก็เชียร์วีแกนดาเรนอิงแลนด์เชียร์บาร์นสลีย์สจวตแอตเวลเชียร์ลูตันจอห์นมอสเชียร์ซันเดอร์แลนด์นะครับทีนี้คำถามก็คือแล้วทำไมครับถึงไม่มีใครเชียร์ทีมใหญ่เพราะว่าอย่างที่เห็นใช่ไหมว่าบ้านเราเนี่ยโอ้โหเชียร์แมนยูก็เพียบเลยลิเวอร์พูลก็เพียบเชียร์กันหลักๆก็พวกทีมลุ้นแชมป์อย่าลืมนะครับว่านั่นคือคนท้องถิ่นอยากให้เรามองมาที่บ้านเราครับในฟุตบอลไทยนึกภาพออกใช่ไหมครับแต่ละคนเนี่ยก็จะเชียร์ทีมที่หลากหลายครับอย่างถ้าใครอยู่ในกรุงเทพก็อาจจะเชียร์ BU อาจจะเชียร์เมืองทองแต่ว่าถ้าเกิดอยู่ต่างจังหวัดอยู่บุรีรัมย์คุณก็เชียร์บุรีรัมย์อยู่ขอนแก่นคุณก็เชียร์ขอนแก่นเพราะนั่นคือทีมประจำเมืองใช่ครับพวกกรรมการในพรีเมียร์ลีกก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองครับนี่คือสาเหตุที่ว่าทำไม ทีมมันถึงหลากหลาย แล้วก็ทำไมเนี่ยมันถึงมีทีมที่ไม่ค่อยเป็นทีมยักษ์ใหญ่เข้ามาสักเท่าไหร่อย่างบางคนก็ไปบาร์นสลีย์กันเลยทีเดียวนะครับแน่นอนนะครับเรื่องนี้ต้องแจ้งอยู่แล้วนะครับกับทาง PGMOL ซึ่งเป็นคณะกรรมการจัดการเรื่องกรรมการของศึกพรีเมียร์ลีกนะครับซึ่งตรงนี้เขาก็จะมีการที่คอยตรวจสอบนะครับในเรื่องนี้ว่าใครเชียร์ทีมอะไรเพื่อที่จะจัดนักเตะจัดผู้ตัดสินเนี่ยลงไปทำการแข่งขันในแต่ละแมตช์ทีนี้มันก็มีประเด็นแหละครับแล้วถ้าเกิดต้องลงไปตัดสินทีมโปรดล่ะอย่างเช่นกรณีเครกพอลสันเนี่ยเป็นแฟนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแล้วต้องไปตัดสินทีมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดหรือสจวตแอตเวลนะครับที่เป็นแฟนบอลของลูตันทาวน์ถ้าเกิดต้องตัดสินในเกมลูตันทาวน์จะทำไงไมเคิลโอลิเวอร์ตัดสินเกมนิวคาสเซิลมันจะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งตรงนี้ PGMOL นะเขาก็มองไว้เหมือนกันนะครับเขาก็ถ้าไม่จำเป็นเนี่ยเขาก็ไม่อยากให้คนเหล่านี้เนี่ยนะครับไปตัดสินทีมที่ตัวเองเชียร์ครับแต่มันไม่ได้กลัวว่าจะตัดสินตรงข้ามทีมที่ตัวเองเชียร์นะครับแต่สิ่งที่เขากลัวก็คือว่ามันจะเป็นการกดดันตัวเองเกินไปอย่างเช่นทางสจวตแอตเวลเนี่ยต้องไปตัดสินลูตันทาวน์เขาอาจจะถูกมองว่าโอ้โหต้องตัดสินเข้าข้างลูตันแน่จนกลายเป็นว่าพอลูตันได้ผลประโยชน์จริงๆได้ควรจะได้ฟาวล์ควรจะได้ประโยชน์จากจังหวะนั้นๆจริงๆเนี่ยกลายเป็นว่าเขาจะไม่กล้าให้ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีการเลี่ยงเหมือนกันแต่บางทีมันก็เลี่ยงไม่ได้นะครับแต่ว่าพวกกรรมการเหล่านี้นะครับมันจะไม่กล้าอยู่แล้วมันจะไม่กล้าอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเกิดโดนตรวจสอบโอเคถ้าเกิดจากสมาคมจากอะไรเนี้ยมันไม่เท่าไหร่เต็มที่ก็อาจจะแค่พักงานเท่านั้นแต่ว่าอย่างในรายของบางรายเนี่ยถ้าเกิดตัดสินเอ็นเอียงชัดเจนแล้วก็เป็นกระแสเนี่ยอาจจะโดนทางฝ่ายกฎหมายหรือว่าทางศาลกีฬาโลกเนี่ยลงมาสอบเองก็อาจจะหมดอนาคตในวงการฉะนั้นเนี่ยพวกนี้เขาจะไม่กล้าเสี่ยงเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นไม่ได้เนี่ยเขาก็จะพยายามเลี่ยงการที่จะให้ไปตัดสินทีมโปรดของตัวเองเพื่อเลี่ยงประเด็นเหล่านี้นะครับแล้วทีนี้นะครับมันมีคำถามว่าเอาอย่างนี้กรรมการเนี่ยมันจะมี bias หรือว่ามันมีความลำเอียงมันจะมีอคติอะไรบ้างหรือเปล่ามันจะไม่ได้มีอคติหรือลำเอียงให้กับทีมที่ตัวเองเชียร์ครับแต่มันจะมีทีมที่เขารู้สึกว่าทีมนี้ประพฤติดีให้เกียรติผู้ตัดสินเขาก็เหมือนอาจจะให้ผลประโยชน์นิดๆหน่อยๆหรือว่านักเตะคนนี้มันโดนหมายหัวไว้อยู่แล้วก็อาจจะโดนเล็งเป็นพิเศษว่าไอ้นี่ชอบพุ่งล้มไอ้นี่ชอบเล่นแรงนะครับซึ่งตรงนี้นะครับมีการเปิดเผยโดยมาร์คเฮาซี่นะครับอดีตผู้ตัดสินคนดังของศึกพรีเมียร์ลีกนะครับว่าเขายืนยันว่ามันเป็นเรื่องจริงนะครับเพราะกรรมการหลายคนก็อาจจะถูกมองว่าไอ้นักเตะคนนี้หมายหัวก็เล่นงานมันหน่อยถ้าเกิดมันทำอีกก็อาจจะโดนอะไรที่มันง่ายเป็นพิเศษนะครับแต่ว่ามันไม่มีเรื่องของการล็อกผลนะครับแล้วก็มันไม่มีในเรื่องของความไม่โปร่งใสนะครับตรงนี้ซึ่งพยายามในตรงนี้นะครับทาง PGMOL เนี่ยก็พยายามที่จะทำทุกอย่างเนี่ยให้มันชัดเจนที่สุดแต่แน่นอนนะครับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยเป็นลีกที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกและก็มีการจับตามองมากที่สุดในโลกดังนั้นนะครับกรรมการคือตำแหน่งที่ถูกมองถูกจับตามองมากที่สุดแล้วด้วยมาตรฐานนะครับต่างๆซึ่งเป็นสิ่งที่เรียกว่า human error หรือความผิดพลาดของมนุษย์ความผิดพลาดของส่วนบุคคลนะครับอย่างในกรณีล่าสุดเกมสเปอร์กับลิเวอร์พูลเทคโนโลยี VAR ก็มีนะครับแต่ไม่สามารถนำมาใช้ได้เพราะว่ามันเกิดการสื่อสารที่ผิดพลาดอันนี้เนี่ยนะครับก็ต้องไปดูกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นถามว่าเขาลำเอียงเข้าข้างใครไหมต้องบอกว่ามันพลาดใส่ทุกทีมมันอยู่ที่ว่าทีมไหน จะโดนเท่านั้นเองนะครับทีนี้ครับคำถามต่อมานะครับแล้วเรายังจะเชื่อมั่นในระบบการตัดสินของพรีเมียร์ลีกได้หรือไม่นะครับมันมีการเปิดเผยมานะครับว่าในช่วง2ซีซั่นที่ผ่านมาทาง PGMOL เนี่ยต้องทำแถลงข่าวขอโทษหลายๆทีมเลยนะครับในหลายๆเหตุการณ์อย่างเช่นจังหวะฟาวล์จังหวะความผิดพลาดต่างๆนะครับก็มันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ถูกมองว่าแล้วมาตรฐานพรีเมียร์ลีกเมื่อไหร่มันจะสูงขึ้นสักทีซึ่งตอนนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ต้องทำใจนะครับแน่นอนถูกจับตามองมากความผิดพลาดก็สามารถเกิดขึ้นได้มากอย่างพรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้นะครับเปิดฤดูกาลมามีจังหวะน่ากังขาเกือบทุกสัปดาห์เลยทีนี้ครับมาที่คำถามสุดท้ายครับคือแล้วทำไมกรรมการถึงไม่โดนลงโทษหนักอย่างที่ควรจะเป็นนะครับคำตอบก็คือว่าอันนี้นะครับทางพรีเมียร์ลีกเนี่ยเขาได้มีการเปิดเผยเอาไว้นะครับทางหนึ่งเจ้าหน้าที่ของพรีเมียร์ลีกเนี่ยเขาออกมาให้สัมภาษณ์กับ BBC นะเขาบอกว่าผู้ตัดสินเนี่ยก็คือคนที่ใหญ่ที่สุดในสนามฉะนั้นนะครับการตัดสินของเขาถือเป็นจุดสิ้นสุดถ้าเกิดว่ามีการลงโทษมีการเอามาประจานนะครับมันก็จะขาดความศักดิ์สิทธิ์ไปฉะนั้นนะครับผู้ตัดสินเนี่ยไม่ว่าไงก็ตามมันคือคนขององค์กรนะครับมันคือคนขององค์กร PGMOL องค์กรสมาคมผู้ตัดสินและก็สมาคมฟุตบอลอังกฤษนะครับรวมถึงศึกพรีเมียร์ลีกด้วยฉะนั้นนะครับนี่คือคนขององค์กรก็ต้องปกป้องเอาไว้ก่อนแล้วก็เพื่อไม่ให้ทำให้ผู้ตัดสินเนี่ยเสียความน่าเคารพเสียความน่านับถือซึ่งตอนนี้แม่งก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้วด้วยนั่นเองนะครับผมมาแล้วครับนั่นแหละครับที่เรานำมาฝากกันนะครับในเรื่องของการตัดสินของกรรมการนะครับว่าเชียร์ทีมไหนมีผลไหมการทำหน้าที่ของพวกเขาเป็นยังไงมีการคัดกันมาอย่างไรนะครับแล้วทำไมถึงกลายเป็นทำไมถึงถูกปกป้องเหลือเกินนะครับโทษอาจจะไม่โดนใจสักเท่าไหร่นะครับแน่นอนความผิดพลาดเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้อีกสิ่งที่พวกเขาทำได้คือทำให้มันเกิดขึ้นน้อยลงไม่ใช่ทุกสัปดาห์แบบนี้นะครับไม่งั้นก็จะโดนหาว่ารับงานได้เช่นเดียวกันนะครับ